ปิ๊กบ้านมาก็จะไปเก็บมะนาวฮ่า แต่มาแวะต้นทุเรียนฮ่า เพราะว่านางดกมากทุกคน ดอกอะดกฮ่า แต่บ่รู้จะจับลูกให้กินหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวพาไปชมความดกของนางค่ะ ต้นเล็กๆ แต่ดกเหลือเกิน ดกมาล่ำมาเหลือ ดกโพดดกโพ เอ๊ะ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  เอ๊ะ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  ดูดอก ดูดอก แล้วมีแบบ เล็กๆกำลังออกอีก ดกโพด ฝั่งนั้นอีก เนี่ยกำลังเป็นช่ออยู่ จับสักลูกทีเถอะค่ะ อยากเป็นแม่ค้าทุเรียน